วันนี้มารีวิวกล่องหลังนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าไม่ใช่กล่องนี้นะ กล่องนี้กำลังจะระเหตุออกไปแล้วนะครับ ก็คือ เป็นของ Angry Rhino ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะ60 ลิตร <coughs> วันนี้เปลี่ยน เป็นของอะไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นของนี่ shad นี่ shad Terra 55 ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนเป็น shad Terra บอกก่อนนะครับว่า ผมกำลังจะเปลี่ยนรถใหม่ <laughs> ไม่ได้ขายคันนี้นะ แต่ขายฮาร์เลย์ข้างหลังออกนะครับ ก็คือเปลี่ยน เนื่องจาก ค่าดูแลสูงเกินไปไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่ด้วยนะครับกำลังจะไป Zontes 368G สีเทาครับ ตอนนี้ก็คือ กำลังอยู่ในขั้นตอนการจอง ผมกำลังหาใบจองที่แบบว่ามีส่วนลด ที่คนจองก่อนหน้านี้ 4,000 เพื่อนมีคนไหนก็ทักมาได้นะเพราะหาอยู่นะครับ ก็เลยเตรียมตัว ก็เลยว่า เอ้ยงั้นซื้อกล่องซื้อปี๊บนะครับ จริงๆอ่ะในตัว ฮาร์เลย์ผมมี shad ตัว SS 58X อยู่นะ แต่ว่าอันนั้นคือผมขาย มันไม่เหมาะกับ Zontes 368G แน่ๆนะครับ ก็เลยขาย ก็ เพื่อนคนไหนสนใจทักได้นะครับ ขายไม่แพงหรอกผมอะ ตัวนี้ผมก็เลยไปเอา shad ตัวนี้มา shad ตัว Terra 55 R55 หรือ L55 วะผมลืมไปแล้ว คือ บอกก่อนว่าทำไมถึงซื้อ shad จริงๆก็คือแบบผมก็อยากได้งานคุณภาพไปเลยใช้ยาวๆนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องพวกนี้เอาจริงๆ เดี๋ยวนี้ตัว 50-60 ลิตรเนี่ยราคามันก็ไม่ได้เท่านี้หรอกนะ มันประมาณสัก 4-5 พันใช่ไหม ถ้าเป็นแบรนด์ขึ้นมาหน่อยในตลาดที่เขาแบบใช้กันก็อาจจะแบบ 5-6 พันอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้ ตัวนี้อยู่ประมาณ 4,000 ประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 นะครับ ก็ตามสภาพผมก็เลยอยากได้ให้มันดีหน่อยก็เลยอันนี้ แล้วก็กะว่าจะใช้คู่กับ CT แล้วก็ตัว Zontes 368G ไปด้วยเลยก็ซื้อของดีแล้วกัน ใบนี้เนี่ยอยู่ 20,000 บาท 20,000 นิดนึงอ่ะ มีเบาะมาให้เรียบร้อย มีถาดมาให้เรียบร้อย นะครับ ในเซ็ตถามว่าสวยไหมก็ ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็จุดเด่นของกล่องปี๊บตัวนี้ก็คือ มันเป็นแบบปั๊มขึ้นรูป เห็นไหม เป็นปั๊มขึ้นรูปมาเลยเห็นปะ เบาะก็จะเป็นเบาะจริงๆ นิ่มๆ ไม่ใช่เบาะแบบเป็นยางแบบเนี้ย นะครับ ไม่ใช่นะ งานคือสวยเลย แล้วก็ด้านล่างก็คือปั๊มขึ้นรูปแต่ว่ามีตรงนี้นิดนึง เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มอีกชุดหนึ่งซึ่งมาประกอบการยิงด้วยรีเวทแล้วก็มีการยิงซิลิโคน แต่ว่าจุดหนึ่งที่โอเคยอมรับได้คือเวลาน้ำฝนมันตกมันไหลลงแล้วมันไม่เข้าอยู่แล้ว แต่ข้างบนตรงนี้ต่างหากที่ส่วนใหญ่ที่เขาเข้ากัน เขาพับเงินนึกออกใช่ไหม พอพับปั๊บ วันหนึ่งซิลิโคนมันเสื่อมน้ำมันจะเข้านะครับ ก็ อีกจุดหนึ่งที่เห็นอีกคืออะไรก็คือฝา ที่เห็นเนี่ยฝาพับเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกแต่ผมเข้าใจได้นะราคามันถูกกันเยอะอันนี้ก็คือเป็นงานสแตนเลสแหละผมเข้าใจว่าอย่างนั้นไม่น่าจะใช่อลูมิเนียมด้วยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดหยุดยึด ต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็พวกหูหิ้วอะไรพวกนี้คือแข็งแรงมาก คือมัดยึดของได้แน่ๆนะโลโก้ shad ผมซื้อเป็นสีนี้จริงๆมันมีสีดำด้วยดำด้าน กับสีนี้นะผมซื้อสีนี้เพราะว่าผมเลือกรถ Zontes 368G เป็นสีเทา ครับด้านล่างก็จะเป็น plate แบบนี้เป็น plate มาตรฐานที่ใช้กับพวก shad ตัว HS48 อะไรเงี้ย52 58นะครับ plate เดียวๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนดู มันมีแบบเป็น ถาดอลูมิเนียมด้วยนะ นี่คือ plate ที่เขาให้มาเขาจะให้ชุดยึดมา แล้วก็ให้ plate ตัวนี้มา นี่ plate หน้าต่างนี้ เห็นไหม ผมมีของเก่าที่ใช้กับ HS48 เหมือนกัน อันนี้คือเอาออกมาจากฮาร์เลย์อ่ะ เหมือนกันเลย อันนี้เดี๋ยวผมใส่กับ Zontes อันนี้ผมใส่กับ CT นะหน้าตาประมาณนี้ plate ตัวนี้มีแบบอันอลูมิเนียมเป็นถาดแข็งเผื่อเพื่อนอยากได้แบบสวยกว่านี้แต่นี่คือถาดที่เขามากับชุด ของกล่องตัวนี้นะครับ เวลาเปิดกล่องตัวนี้มันจะดูแปลกๆนิดนึง นะครับก็คือ จริงๆนะมันก็ผิดค่านะจริงๆผมอยากได้ กล่องที่ถอดกุญแจแล้วก็เปิดปิดได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ครับ จริงๆดูรีวิวเว็บต่างประเทศเหมือนมันได้นะอันนี้ไม่ได้เว้ย มีฝาปิดกันน้ำ ที่บอกก่อนว่าฝาปิดกันน้ำค่อนข้างดีนะ กุญแจเป็นแบบนี้ตามสไตล์ shad ไขเข้าไป แล้วก็บิด แล้วก็ดึงขึ้น อย่างนี้เลย แล้วเราก็เปิดฝาได้เลยอย่างนี้ข้างในเป็นแบบนี้งานดิบๆเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยซึ่งผมกะว่าเดี๋ยวผมจะเอาพวกแผ่นกันความร้อนมาแปะเข้าไป นะครับแล้วข้างในก็จะมี ถาดที่เขาแถมมาให้แต่ถาดก็คือเป็นถาดยางสวยปั๊มขึ้นรูปมาเลย นะครับนี่ข้างในงานเป็นแบบนี้เห็นไหม งานสวยอ่ะก็เอานะราคา 20,000 นะครับ ข้างในก็จะแบบว่า เป็นพวกน็อตเนิร์ดอะไรที่เขาทำไว้เนี่ยตามนี้อันนี้คือน็อตที่เขาใช้ไขตัวเบาะจะไม่ได้เป็นแบบแปะกาวแต่ว่าเป็นไขเจาะยึดเข้าไปเลยนะครับร้านเขาไขให้มาแล้ว เนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะแบบว่า มียางรองมาให้กันรอย นะครับซีลยางกันน้ำคือทำออกมาดีเลย ดีเลยไม่เหมือนพวกตัวที่เราซื้อแบบราคาไม่แพงในตลาดยางจะย้วยๆ มีโอกาสที่น้ำจะเข้าแล้วก็ตรงนี้ก็ทำบ่ามาล็อกไว้ สูงๆทำให้น้ำไม่เข้า นะครับหลักๆเป็นประมาณนี้เวลาปิดก็อย่างที่ผมบอกมันเวลาเราเปิดอะเราถอดกุญแจออกไม่ได้เนี่ย ดึงไม่ออกกุญแจมันมีล็อกต้องล็อกก่อน ถึงจะเอาออกได้โอ้โห ก็ประมาณนั้นแหละระบบล็อกของตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกับพวกตระกูล SH ก็คือตระกูล SH มันจะมีแบบปลดล็อกเพื่อที่จะง้างเอาชุดยึดกล่องออกตัวนี้ก็คือแบบเราเปิดออกมาอย่างเงี้ย แล้วตัวเนี้ยง้างออกเพื่อที่จะเอาตัวนี้ยกขึ้นเป็นถาด แล้วก็จริงๆตัวนี้มันมีความสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือ ผมล็อกไปแล้วใช่ไหม ล็อกไปแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นที่ยกไปด้วยเป็นเหมือนเป็นหูหิ้ว เป็นหูหิ้วเนี่ยหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าถามผมนะมันก็เสี่ยงเวลาที่เราแบกน้ำหนักเยอะมากๆเวลาเราใส่ไป 20-30 โลแล้วลองงัดแบบนี้มันก็เสี่ยงว่ามันจะหักนะ เพราะงั้นอุ้มไปดีกว่า ระบบกลไกเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นแบบง้าง นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นคมๆมีพลาสติกมารับ นะครับก็ ถือว่าสวยดีแล้วถ้าเราปิดไปแล้วตัวนี้มันจะล็อกไม่ได้อันนี้คือมันไม่เข้าแล้วนะ เห็นไหม เราต้องปลดล็อกก่อน ปลดล็อกก่อนง้างนี้ออกไปแล้วยกตัวนี้ขึ้น ถึงอันนี้ถึงจะเข้าได้แล้วเราค่อยล็อกกลับเข้าไป ประมาณนี้ นี่คือรูปแบบเดี๋ยวเราไปติดตั้งที่รถเราว่ากันว่าดูทรงแล้วเป็นยังไงอันนี้เทียบให้ดู เล็กกว่าของเดิมนะของเดิมคือใส่ไม่ต้องจัดระเบียบอะไรเลยนะ60 ลิตร ให้ดูเทียบกัน ของนี้อันนี้คือ55 shad TR55 นะครับกล่องเดิมผมเป็น60 ลิตร หน้าตาแบบนี้โอ้สวยอยู่นะดูดิ ดู luxury อ่ะงั้นแน่นอนนะ 20,000 จ้ะ เดี๋ยวติดตั้งเข้ารถแล้วว่ากัน ทีนี้ถาดตัวนี้มันจะเป็นน็อต เราก็ไขออกมันจะมี4จุด 1 2 3 4 ไขออกครับ4จุด ธรรมดาไม่มีอะไรเลย เป็นน็อตเกลียวปล่อยตัวสั้นๆ ไม่ยาวนะ ไขควงนี้ก็ดีนะ เป็นไขควงที่แบบเป็นสว่านได้ผมเคยแนะนำให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะมีตัวหัวจับสว่านแล้วก็เป็นเหมือนไขควง torque นะครับราคาตอนนี้ถูกมากแล้วนะ แบต2ก้อน เหลืออยู่แค่เท่าไหร่800เองมั้งนี่ผมซื้อมาก้อนเดียว600กว่าบาท669 บาท เดี๋ยวนี้ถูกมากแล้วอ่ะมีติดบ้านไว้ก็ดีครับ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราจะงัดตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นสลักอยู่ใช่ไหม ผมด่วนมันต้องนี้อ่ะยกขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ถ้าเป็นรุ่นอื่นของshadตัวราคาไม่เท่านี้เป็นถาดรุ่นเก่าอ่ะมันจะต้องงัดหาอะไรงัดยากครับกว่าจะออก งัดด้วยไขควงก็เป็นรอยอันนี้คือแบบง่ายๆเลยเนี่ยดึงออก เนี่ย มันเป็นเขี้ยวตรงนี้เห็นไหม เป็นสลักเข้าไปตรงนี้เวลาเราใส่ก็ประกบเข้าไปตัวนี้ก็เป็นตัวยึด ที่เดี๋ยวเราไปวางบนเพลทว่าเอ๊ะเราจะวางอะไรยังไงเนี่ยเขาก็จะให้มาแบบ ทางที่เป็นแบบพลาสติกเห็นไหม ผมเก็บไว้พอดีมันก็จะแบบว่าใส่เข้าไปแบบเนี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมหรือ สไลด์เอา นึกภาพออกเนาะเดี๋ยวเราไปยึดที่รถแล้วดูซิว่าแบบไหนเหมาะนะจากที่ผมดูนะผมว่าใช้ตัวนี้ วางไว้แล้วก็เดี๋ยวจะน็อต ร้อยเข้าไปแล้วก็ยึดตัวแคลม ตัวเนี้ย เข้ากับตัวเหล็กข้างล่าง น่าจะเหมาะกว่า เท่าที่ดูแล้วน่าจะแน่นกว่า นะครับและอีกอย่างหนึ่งพอยึดแบบนี้ นึกภาพออกนะเนี่ยเรายึดเข้าตัวนี้อย่างเงี้ย เห็นไหม เรายังสไลด์เข้าออกได้เผื่อบางทีอยากจะปรับคนนั่งอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเลื่อนไปได้อีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะมาไขแน่นกันนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกนะไขควง torque มันก็ดีอย่างเงี้ยเราก็ปรับได้ว่าอยากให้มันแน่นมากน้อยแค่ไหน ผมว่าแค่นี้แล้วกันนะเบอร์ 7แล้วก็ ไขไป งานก็เสร็จเร็วอ่ะมีพวกเนี้ยมันแป๊บเดียว เนี่ยแค่นี้ นะ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดก่อนนะนี่ขันแน่นแล้วนั่นน่ะ เนี่ยแต่ก็ทรงจะเป็นประมาณนี้ข้อดีของการใช้ไขควง torque ก็คือเราปรับ ที่ผมว่าแน่นสุดเลย ได้ความแน่นทุกตัวแน่นอน เห็นไหม แน่นเป๊ะทุกตัว เพื่อความชัวร์ว่าแน่นแน่ๆแล้วก็ได้ความเร็วของการทำงาน เห็นไหม แป๊บเดียวเสร็จแล้ว พื้นที่ทำงานยากหน่อยมันอยู่ข้างใต้นะ นี่ไงเสร็จแล้ว แน่นเป๊ะเห็นไหม อยู่เลยไม่ขยับแล้ว ถัดมาเราจะเอา ฝามาประกบนี่อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนแรก ประกบฝานี้เข้าไป ใส่ง่ายไม่เหมือน ตัวรุ่นที่ ใช้อยู่กับ ตัวเล็กของเขาอะ อันนั้นต้องงัดโหกว่าจะงัดได้นะ แล้วก็ใช้น็อตเกลียวปล่อยไขเข้าไปซึ่งอันนี้ไม่ต้องไขแน่น ปรับก่อน เบอร์ 1ก็พอเพราะว่าเกลียวปล่อยไปเป็นพลาสติกธรรมดาไขแน่นมากเดี๋ยวเกลียวพัง แค่พออยู่อะถ้าถามผมนะ เนี่ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวเสีย มันเป็นเกลียวปล่อยพลาสติกธรรมดาเลยอะเวลาใส่นะครับระมัดระวังให้ดีว่าใส่แล้วเข้าจริงๆผมแนะนำว่าก้มไปดูนะเนี่ย เพราะว่า ยางตัวที่รองตรงนี้มันหนานะ อันนี้เป็นถาดของ SS 58ถ้าของมันเลยที่ได้มาพร้อมกันมันจะบางกว่านิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่กับ ตัวซันเทสก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องช่วยง้ำ ค้ำนิดนึงอาจจะเป็นไปได้ว่าฝาตรงนี้ มัน แอ่นนิดนึงเพราะว่าเนี่ยตัวน็อตที่ขันทำให้มันโก่งนิดนึง เพลทเนี่ยนะไม่ใช่ว่ามันไม่พอดีนะมันพอดีเนี่ยผมเห็นแล้ว มันแอ่นลงมานิดนึงเพราะว่าถาดอาจจะงอนิดนึงอ่ะ ก็เลยต้องช่วยมันนิดนึงโดยการกดให้มันลงมา แล้วก็ล็อก แล้วก็ล็อก ก็เช็คนิดนึงนะอันนี้คือเข้าแล้ว เข้าเรียบร้อย เสร็จ เช็คนิดนึงเพราะว่า เพลทตัวนี้มันโดนน็อตที่ขันแล้วทำให้ตัวแกนกลางอ่ะตรงเนี้ยเนี่ย มันงอมานิดนึงมันเลยหลบต้องออกแรงช่วยกด นะครับแต่โดยรวมก็คือใช้ได้เพราะเป็นเพลทเดียวกัน มาดูครับเข้ากับตัวรถไหม มันก็อาจจะใหญ่กว่า CT ผมนิดนึงนะ55 ลิตรแต่กล่องสวยครับนี่ เห็นไหม มิติกล่องก็จะแคบกว่ากล่องเดิมผมนิดนึง ด้านใต้ก็จะยึดแบบนี้นะเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่ายึดไงวะ หน้าตาประมาณนี้เห็นไหม ก็สไลด์เข้าออกได้เผื่ออยากจะเลื่อนนะ อันนี้ก็คือผมจัดการยึดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สบายๆนะ สวยๆเลย นะ เปิดมาดูเนื้องานข้างในกันหน่อยดีกว่า จุดติอันนึงคือ ต้องไขตลอดอะเนี่ย อันนี้อันนึงนะที่ผมแบบ ว่ะน่าเสียดายนี่ เขาจะเขียนไว้ว่ารับน้ำหนักได้10 กิโลแต่จริงๆก็แบกกันเกินอยู่แล้วนะ ไงสวยไหม โอ้ อยู่ดีทีเดียว เวลาล็อกก็เนี่ยจะไม่มีตัวค้ำเนี่ย แข็งแรงเลยนะอันนี้เป็นพลาสติกแข็งนะแข็งแรงเลย ก็ค้ำ ปุ๊บ เราก็ล็อกธรรมดาอย่างนี้ ดึงไม่ออกนะต้องล็อก ปิดยางกันน้ำไป เป็นไงสวยไหมสำหรับผมผมว่าโอเคเลยนะ Shad TR55 ลงตัวมากตามราคา <laughs> ราคาจริงคือ 20,000 กับอีกนิดนึงอ่ะแต่อันนี้ผมกดโค้ดมาเหลืออยู่ 17,500 นะครับผมมีคอย500ก็เหลือ 17,000 นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจผมทิ้งไว้ในตะกร้าไปกดซื้อได้เลยนะครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะเหมือนเดิมชอบกดไลค์นะครับแชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe ด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมที่อัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ